ว้า ทีมงานครับ มันหรือเปล่าวันนี้
ไม่หวานเลยวันนี้ไม่ได้สักได้ตัวเดียว
ครับพี่น้องครับ ยอดเลยครับ สวัสดีครับ Esan bantidceeครับมื้อนี้ ผมสิมาเฮ็ดเมนูไก่ใต้น้ำครับ มื้อนี้มีไก่เหลืออยู่พอดีครับ ไปเบิ่งกันครับ นี่ครับ หั่นตะไคร้จักหน่อย ก่อนอื่นก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครับ ใส่กะเพราหลายๆหอมๆครับพี่น้องครับ ไปครับไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ใส่ลงไปเลยครับ ใส่กระเทียมใส่บักพริกนะครับ ตำละเอียดจักหน่อยครับพี่น้องครับ ใส่พริกไทยเม็ดลงไปครับเพิ่มความหอมครับ รสชาติสิได้ แบบตัดคาวครับ ใส่ไก่ลงไปครับพี่น้องครับ ผมสิเฮ็ดใส่หม้อหนึ่งครับพี่น้องครับ เอาแบบ รสชาติแบบพอดีครับบ่ได้ใส่พริกหลายครับ เนี่ยครับ แนวอยู่แนวกินแลงครับหลังจากเลิกงานมาครับพี่น้องครับ พอดีเหลือไก่อยู่ก็เลยเฮ็ดไก่ใต้น้ำครับ ผงนัวจักหน่อย เดี๋ยวคนให้เข้ากันครับพี่น้องครับ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งไฟครับตั้งไฟผมใส่เตาแก๊สครับเตาแก๊สก็สิ ใส่ไฟหรี่ไฟต่ำสุดครับบ่ซั้นไหม้หม้อครับ บ่คือเตาถ่าน นำบ้านครับพี่น้องครับ พอไฟแล้วบ่ ว้า ทีมงานครับ มื้อนี้ หมันหรือเปล่าวันนี้
ไม่หมานเลยวันนี้ไม่ได้สักได้ตัวเดียว เสียใจครั้งหน้าเปลี่ยนบอกใหม่แล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าไปแก้มือใหม่
ยังจะมีข้างหน้าอีกค่ะ
มีพี่มันต้องมีแก้มือพี่
นี่
เรา
จะได้กี่ตัวตรงวันนี้
ได้ตัวเดียวมีได้ตัวหนึ่งแต่ผมปล่อยไงตัวเล็ก
ตัวที่อยู่ในไอ้นั่นเดี๋ยวบอก
นั่นแหละ
เมื่อวานได้ตัวเดียว แล้วก็ปล่อย
ไม่ได้สองตัวตัวหนึ่งตัวใหญ่
นี่ครับ ค้างไฟไปเลยครับพี่น้องครับ แล้วก็ ปล่อยให้น้ำเดือด บ่แม่นน้ำเดือดปล่อยให้น้ำร้อนๆอุ่นร้อนๆจักหน่อยครับแล้วก็ยังมาเปลี่ยนน้ำครับ ไปครับ
รู้แล้ว
ยังมาเบิ่งครับ
ช่องนี้ช่องบ้านนอกใช่ไหม ไฟอ่อน ไม่ได้ชาร์จ
ไฟอ่อนเนาะ ไม่ได้ชาร์
เอาชาร์จไว้ก่อนไหม
จกี่นานไหมล่ะ
สักชั่วโมงนึงจะได้อยู่เพราะว่าไก่พอดีเลย
เอามันยังหนีหัวกระตื้นนี่เอา โอ้ โอ้ย นี่ครับ เปลี่ยนน้ำเลยนะครับตรงนี้ เปลี่ยนน้ำนี่ ห้ามยกหม้อเด็ดขาดเลยครับคันยกหม้อนี่ ไฟสิไหม้ ไฟสิไหม้ก้นหม้อครับ ก็คือเอาหาแนวตักออกเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ หม้องนี้ถ้าเกิดว่า หม้อบ่ดีครับต้องหาแนวจิกครับอย่าให้มัน มีไอออก อันนี้คือสูตรผมเด้อสูตรอื่นกับผมบ่รู้จักคือกัน ถ้ามีไอออกหม้องนี้แล้วก็ มันสิไหม้หม้อครับมันสิบ่เป็นไต้น้ำน้ำมันสิบ่ลงไอน้ำมันสิบ่ลงข้างล่าง เพราะฉะนั้นคันหม้อบ่ดีหม้องนี้ต้องจิกไว้ครับหาแนวมาจิกไว้ เป็นเศษผ้าเป็นผ้าชุบน้ำหรือว่าเป็นกระดาษก็ได้ครับจิกในส่วนนี้ครับ คราวเดียว ทำอะไรกิน เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเอา งานเขาแล้วพัน อันนี้ย่างใช่ไหม
ย่าง
ไม่ใช่เผาใช่ไหม
ไม่ใช่เผา
โอ้ยตายตายตาย
โอ้ยเกือบ
เกือบไปแล้ว สูตรไหนสูตรไหนเนี่ย
ฮะ
ชาโคเหมือนเดิมเลย
เอออันนี้ชาโคนิดหน่อยพี่ มันปวดออก เริ่มหดไงมันเริ่มหดแล้วมันเริ่มออกไง
บรรยากาศครับพี่น้องครับ
ทีนี้นำเสนอ
วันนี้ย่างหมูสูตรชาโคปะทะ
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ โอ้ยคือขวนคักขวนเนี่ยครับ
มันเยอะ
นี่ครับน้ำสองครับ น้ำสองแล้วก็จะเป็นเปลี่ยนอีกน้ำหนึ่งก็ ถือว่าโอเคครับถือว่าเปรี้ยแล้วครับ สุกแล้วครับ ครับเบิ่งบรรยากาศ ข้างนอกครับ ไปมาหรือยัง ไปมาแล้วกะ โอ้ ไฟ อัจฉริยะ
ก็จะได้อยู่ประมาณชั่วโมงนึงพี่
ชั่วโมงหนึ่งโอเคอยู่ได้อยู่ ไม่เปิดไฟยัง เอานี่ผู้ว่าหิวเขากินตำบักหุ่งเอาตำบักถั่ว
เอา เราจะเอาออกมาหลายแท้
เอากัแบ่ง
มันจะไปเงียนกินตอนแบ่งออก
เจ้าก็เอาออกไป 2-3 หน่วยก็โอเคแล้วเด้ โอเคครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ น้ำสามแล้วครับเดี๋ยวผมจะเอาใบกะเพราใส่ ใบกะเพราเข้าไปแล้วก็ ปล่อยมันยุบจักหน่อยแล้วก็ได้กินได้ครับพี่น้องครับ มืดแดงนะครับแนมบ่เห็นเดี๋ยว แล้วเดี๋ยวผมสิถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ โอเคครับพี่น้องครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวนี่ครับ หน้าตาของ อบไก่ครับ ครับพี่น้องครับ หยอดเลยครับ แล้วก็ น้ำจักหน่อยนี่ครับใส่แก้วไปนี่ ครับผมนี่ครับหน้าตา ครับมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปครับ มื้อนี้ก็ ผมก็ขอลา ขอตัวไปกินข้าวแลงครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ